และนี่คือ skin ม่วง pre-order ใหม่ล่าสุดของช่างเครื่องกลที่มีชื่อว่าแกนกุญแจครับ โดยตอนนี้คนที่มีจะเป็นกลุ่มผู้เล่นที่ทำการ pre-order จากตัวเกมมาเท่านั้น ส่วนใครที่ไม่อยาก pre-order แล้วก็รอซื้อในเกมได้เช่นเดียวกันฮะ อย่างที่ผมบอกไปว่า skin นี้จะมีชื่อว่าแกนกุญแจ ซึ่งจะมาพร้อมกับเครื่องประดับฝาที่มีชื่อว่าทัศนะในกล่อง โดยเครื่องประดับชิ้นนี้จะไม่ได้มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นครับ skin นี้ต้องบอกเลยว่ามีความน่ารักและลงตัวมากๆ โดยเธอจะมาในชุดโทนสีดำตัดด้วยสีม่วง รายละเอียดไม่มากจนเกินไป และไม่น้อยจนเกินไป อนาคตทีมงานจะนำมาวางขายในร้านค้า ดังนั้นคลิปนี้เดี๋ยวผมจะได้ให้ทุกคนได้ดูสักเกมสองเกม จะได้ตัดสินใจได้ว่าตอนมาวางขายจะซื้อดีหรือเปล่าล่ะครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม iDentity V บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Line เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
แล้วพี่เราแพ็คเครื่องสดครับ
มาจ้าผมเกิดประตูบ้านเล็ก
เกิดกลางโบสถ์ครับสุสานเด็กเอ้ยไม่ใช่ ห้องวีโบสถ์ใหญ่ครับ
เอ่ออันวาค่ะ
ไปจอย
โอ้โห
อยู่สุสานอันวาสุสานเดินไป
อันวาสุสาน
ซากบ้านเล็ก
แต่เครื่องฮะ
ไว้
ซาบันเล็กก็ต้องผมมาดิ ไปละอยู่บ่ได้แล้วอยู่บ่ได้แล้ว
ยืน เดินเดินแล้วเดินแล้ว
จริงปะเนี่ย
เดินไปหาจอยพี่เบิร์ดดีกว่า
เสียงใกล้พี่นะเสียงใกล้พี่เสียงใกล้พี่ เดี๋ยวซ่อนรอยเท้าก่อน โอ้นกคุณ เอานกคุณกลับคืนไป
ไม่ โลกผมรักพี่เบิร์ดไง
เฮ้ยมารักอะไรตอนนี้ผมอยากปั่นเครื่อง โอ้อยู่อยู่มัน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 เอามันเอามันเอามันเอา มันเอามันเอามันเอา ผมอยากปั่นเครื่อง
มีแววเป็นคนไม่ได้ปั่นอีกแล้วครับ
ให้ผมปั่นเครื่องเถอะ อยากปั่นเครื่อง
โจปั้นจริงปะครับ
ตัวปั่นจริงๆเอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกลับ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 
เจพีเอ็นค่ะ เฮ้ย
เฮ้อโอ้
ตี
ไปเอาจอย
เอาไปเอาใจ
จริงวะเนี่ย
ไปได้จอยแทน
โอ้โหสาวแอบไว้ในตู้
รู้ได้ไง
อ่ะ
รู้ได้ไง
ฮะ
สาวจอยแอบเอาไว้
โอ้ my god
เอาเลยใครจะเล่นก็เล่นเลยผมอยากปั่นเครื่องให้ผมปั่นเครื่องเถอะ
ตีหาหรือเปล่า น้องน้องเคยตีแล้วมันเปิด auto อะ
เขาน่าจะหา
ตี auto หันไปทางตู้เปิดมาได้ไหมมาตัวหนึ่ง
เขาน่าจะหาไม่เจอแล้วอาจจะได้ยินเสียงไอ้จ่อยเปล่า อาจจะอาจจะอาจจะ
เออ
เออ
มา มาใหม่มาใหม่เทคสองก็จ่อย <laughs> กดกดเครื่องไว้ไปละ เสียดายที่เครื่องประดับมันไม่มีเอฟเฟกต์นะ
ได้
เฮ้ยเสร็จเครื่องแล้วเหรอโคตรเร็ว
ไปแล้วเครื่องผมเอง
โอ้ไวเกินนี่ขนาดแบบว่าอันวาเชื่อมนะ
ผมไม่ได้เชื่อม
อ๋อเครื่องไม่ได้เชื่อม
ไม่ได้เชื่อมเลย
อยู่กับหนูอยู่
โอเคโอเค
เชื่อมแล้ว
กับหนู
ไม่อยากกดเครื่องเลย
แต่เถอะพี่พี่ปันเถอะ
ไม่อยากกด
วะ
เออใช่เออ
เครื่องมันเจ็บกันทุกคนไง
ช่วยได้ช่วยได้มีนก
ไปผมกดเครื่องละ เอ๊ะ skin มันน่ารักอยู่นะดูดิ ยังสวยทุกคนต้องมีไว้จับไว้จอง อันนี้ผมเช่าไอดีน้องนิ้งมานะ <laughs> ไม่ได้ไม่ใช่ไอดีผมนะครับ
เอ๊ะ
ซื้อมาแพงไหมน้องนิ้งแพงไหมเป็นล้านไหม
อุ้ย
น่าจะหลายล้าน
เป็นล้านเลยครับพี่ กดเครื่อง
<laughs>
เฮ้ยไปเลย คนปั่นเครื่องโย ไปไกลจอยก็ได้
<laughs> เครื่องอยู่ตรงไหนอะ
ตรงไปตรงไป
ข้างหน้านี่เหรอ
ใช่ใช่ตรงไปตรงนู้น เออนั่นแหละ
ประตูค่ะพี่ประตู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 
อ่ะ
หาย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 
โอ้ยอยู
มาหาพี่เบิร์ดมาหาพี่เบิร์ด
่โบสถ์ใหญ่ พี่เบิร์ดกับพี่เด้มาที่ไหนล่ะ โอ้โหมาที่นี่แหละ โอ้ my god โอ้
เอ้ย
my god ให้ผมปั่นอย่างสบายใจได้ไหมผมเป็นตัวปั่น
โบสถ์ใหญ่ค่ะ
ไม่ไม่ผ่าน
ตามอยู่นะตามอยู่ตามอยู่ โอ้ยเอาจริงเอาจังจังอะไรวะ ทำไมเอาจริงเอาจังจังอะไรวะ เอามาไหมตามอยู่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 
แล้วตามพี่เบิร์ดครับ ได้ค่ะ
โอ้ยมันดักหน้าวะอันนี้มันเหลี่ยมเยอะ เอ้าไปไหนอีกแล้ววะ
อ้าวคุณดิ้งก็ได้เยอะนะ
เอ้าไปอีกแล้วนะ
ใครยืนนิ่งอ่ะ
มาถั่วเฉยอะไรผมส่องนกพี่เบิร์ดอยู่
โอเคสวยสวย
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
เอาเคยจอยก็ได้
โอ้โห
ไปก่อนแล้ว
จอย
จอย
โอ้ my god
จอยมันไม่ได้คุมเรา
เขารู้แล้วมั้งว่าอยู่ตรงนี้อะ
โอ้ย มันไม่ได้คุมจอยเรา
อ่าหนูอยู่ตรงข้างบ้านเล็ก
ว้าวเห็นนะเว้ยเห็นนะเว้ยเห็นนะ
อุ้ยขอโทษค่ะ
นั่นอะพอกันอะทั้งจ่อยทั้ง
เว้ย
ทำอะไรทำอะไร
เก้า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 เอาเครื่องนี้เก้าเก้าเครื่องนี้เก้าเก้า
เอ้ย
เก้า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 
อะไรอะ
แอบก่อนเสียงนกที่ไหนวะ
อย่าง
เสียงนกที่ไหนวะ
ขอรอบค่ะ
ไปเดี๋ยวไปเอาไอ้จอยไปรอให้ วิ่งไปเลยเอาไอ้จอยหมดทุกคนไม่ทันเปิดเลยเปิดเลยรอเปิดเลย จอยผมหมดแล้ว มันมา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 
เอา เอา
มันมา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 
ใครจุดอ่ะ
อิงไง
ใครจุดอ่ะ
อิงอิงซี่
เฮ้ยพี่เบิร์ดกลับมาก่อน
อะไร คุณอย่าโวยวายผมอยู่
อย่า
ผมอยู่ผมอยู่ คุณนิ่งๆดิคุณทำใจนิ่งๆดิมันตีผมก็จุดแค่นั้นแหละ
จริงเหรอ
เออมันตีผมก็จุดอะครับ มันตีผมก็จุดอะครับ
จริงมันจริงมานานแล้วพี่
อู้
เจ็บจังเลย
ไปแล้ว
ไอโดนไล่
โอ้ยมีเปิดเช้าอ่ะ
ไล่อีกสี่ไล่อีกสี่ไล่อีกสี่
เขามีเปิดเช้าอ่ะ
พี่พี่หนูว่ามันแปลกๆพี่หนูว่ามันแปลกๆพี่
นี่เปิดช้า เอ้ย
พี่หนูว่า
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีหรอกอะไรแปลกๆเออถูกต้องทำดีทำดีทำดี
แล้วทำไม่ได้
คนบางคนเกิดมาเพื่อ
ป่าลูก
ประตูไปแล้วไปแล้วไป
ตาย
โอ้
แล้ว
ยเปิดไม่ทัน
โอ้ยได้เยอะไหมได้เยอะไหม แปดสิบได้ปะ
เอ่อ ประมาณเจ็ดสิบพี่
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยววนได้เดี๋ยววนได้รอแป๊บรอแป๊บ
ครับครับครับ
กลับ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 
จะกลับหรือเปล่า โอเค มันจะกราบตรงนี้มีท่อแต่ออกประตูดีกว่านะ คนบางคนเกิดมาเพื่อตุยนะครับผมบอกไว้แค่นี้นะครับผม
นกเป็นหมันไม่ได้ใช้
เสร็จหรือยัง นก เออ
เศร้าจังเลย
ทำไมเมื่อกี้ไม่ส่งนกไม่เข้าใจ
คนเสื้อทั้งหลายโอ้ยตุย
<laughs> ไปดีกว่าเว้ย
โอ้ยตุย
ไปดีกว่าเว้ยโชคดีไม่มีใครตุยเว้ยไปดีกว่าเว้ยไปดีกว่าเว้ย
เรื่องอะไรต้องตาย ตายได้แล้วแต่เรื่องอะไรต้องตายอ่ะ
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch สอง เพียงแค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของได้แล้ว แอด Line สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
เป็นแบบไม่มีเทียเลยมันแซงแบบว่า
เกิดเรือคร่
เอ อัเกิดกลางแมปจ้า
บ
ไปปั่นเครื่องดีกว่า
ท้ายเรือครับอุ้ยโจเซฟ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 ย่อย
ถ่ายยังถ่ายยังถ่ายยัง ถ่ายยังถ่ายยังถ่ายยัง
โจทาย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 
โอเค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 
โจเซฟมาเยอะมาก
อ่าหินใหญ่ก็ได้นะเอาหินใหญ่ดีกว่า
ท้ายเรือครับ
อุ้ยเสียงเสียงใกล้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  อยู่กับพี่นะ เอ้าหายไปวะ เมื่อกี้เสียงใกล้มาก
แล้วผมเอามินิโจเซฟมาด้วย
ใจใจพี่คือพี่คือพี่อยู่ตรงไหน
อ่าตรงหินใหญ่ครับเมื่อกี้เดินเดินอยู่แถวหินใหญ่แต่ไม่รู้ไปไหนแล้วนะ
เป็นสปายปะคะ
อุ้ย
เจอต้นเรือแล้ว
ตัวฮะ
ฮะทั้งเครื่องกลปะพี่
ไม่ไม่ไม่หมายว่าพี่เจอต้นเรือแล้ว
อ๋อ
โอ้ยมันอุ้มแล้ววะ ไม่ save ไปดีกว่า
ออกจากโลกความแพ้ได้แล้วนะครับ
ผมไปแล้วผมไปแล้วไม่ต้องฮิวผมนะเดี๋ยวผมใช้จ่อยฮิวเอา ผมฮิวตัวเองได้ มันวางไหนกันเราไม่รู้
เอามานั่งบนเรือ
โห
อืม
ไกลเกินเมื่อกี้มันเจอตรงกลางแมปนะ
มาทำไม
เอาไปซะนู่นเลย
อ้ายมาทำไมแถวนี้
ผมจะล้มแล้
อ่ะ
ว ผมจะล้มแล้วอะไรฮะอะไรวะ
พี่อิง พี่อิง
อะไรอะไรกัน ทำอะไรกัน
อะไร
พี่อิงกด
เจอโจเซฟโว้ย
อะไรกันอะไรกันวะ ไปละผมหิวโยผมหิวโยปั่นเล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 ย เครื่องนิ้งหายไปครึ่งเลยอะ เมื่อกี้คือ
ตักแล้วหาย
เขาหายอ่ะเขาหาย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 
เอาอยู่กับน้องอยู่กับน้อง
ผมหิวอยู่ผมอยู่
หาย
อยู่กับน้องอยู่กับน้องอยู่กับ
เมื่อกี้ช่วยนิ้งได้นะแต่ว่ากลัวจะล้มนั่นแหละ
โอเคโอเคโอเค ไปปั่นบนเรือได้บ่เธอจะไป
ไม่ได้จ้าเล่นเรือออกไปเลย
ดูบนเรือบ่
เดี๋ยวหิวแป๊บหนึ่งน
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
โอเค
ะ
เรือ
จ้าโอเคจ้า
ไอห้องวีอยู่บ้านเลยครับ
ห้องวีบ้านเล็ก โอ้บิงเลยว่ะ
โหบิง เจ๊ก็เกินไป
บริงบริงบริง
เอ่อกล้องถ่ายได้แล้วนะ น่าจะน่าจะน่า
โอเคคร
ถ่ายัได้แล้ว
บ
จะ
เหรอหัวยังไอ้นี่อยู่เลย
เดี๋ยวไปบ้านเล็ก ฮะหัวอะไรวะ
อ้าวโทษที
ฮะเขาหัวอะไรกันวะเดี๋ยวผมปั่นบ้านเล็กนะ เอาไอ้จอยปั่นก่อน เอาให้เสร็จเลยวิสนิง
โอ้
น่าจะทันอยู่เครื่องต้นเรือ เสร็จหนึ่งเครื่องโจเซฟเกมนี้จะยาวแน่เลยวะ
น้องมีรถแปด
ไล่อ่าไล่เอออืมออกมาโลกภาพถ่ายแล้วก็หาย
มานี่ก็ได้นากิเดี๋ยวพี่ฮิวให้
น่าจะออกมาเช็คว่าน้องวิ่งลายไหนเดี๋ยวน้องไปล้มหัวเรือดีกว่าพี่
นี่เนี่ยพี่ตามหลังอยู่เดี๋ยวพี่ไปฮิว
เสียงมันตึกตักตึกตัก
เก๋ โอ้ต้นเรือ เตียโลครับถ่าย กี่มาฮิวกี่มาฮิวฮิวเต็มเลยแล้วเดี๋ยวฮิวอีกรอบนึง เก๋ยศ เออ เดี๋ยวฮิวเต็มแล้วก็ฮิวอีกหนึ่งรอบน่าจะได้พอดี มา แก๊สโซฮอล์เต็มถัง ทันป่าวะ
นะครับ
น่าจะทันอยู่นะ ยาว
ไม่เครื่องหนูมันเก้าสิบไม
โหทันไหมทันไหมเมื่อกี้น่าไปช่วยอิงก่อนวะทันปะ
่ เสร็จก็แย่และเก้าห้า
โอ้
โอเค
เสียดายวะ
เก้าห้าเหลือหก
เก็บหกสิบ
ฮิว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 
สิบซะเลย
ฮิวก่อนเอง เองมันมาแล้ว
โอเคโอเคขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่ทันแล้ว
พ่อมาแล้วเนี่ย
โอ้ย
พ่อมาพ่อมา
อ้าวมีคนอยู่ไม
คนหิวไม้หนึ่งอัตรา
้
ไปหลบหลังไม้แล้วผมไป
<laughs> มีคนอยู่ไม
ขอโทษขอโท
กดหลังไม้
้
ษขอโทษขอโทษ
มีคนอยู่ไม้ครับเดี๋ยวผมปล่อยจอยไว้นี่
ยิง ย้อนดัก
อะไรกันอะไรกัน มีคนปั่นบนเรือนหนึ่ง เดี๋ยวพี่ช่วยได้นะเดี๋ยวพี่ช่วยได้ เดี๋ยวแอบแป๊บ
ฟัง
เดินมาสามคนเราไม่บ
ดูฟังยังไงวะ
โอ้โห
อกอะไรเลย ผมไม่เห็นด้วย
สามหนึ่งสามหนึ่งมันแป๊บเดียวเลย
ข้าวชูสาบแบบเอ้ยจ่อยหายอ่ะอยู่ดีจ่อยก็วับแวะเลย
อุ้ยไอ้จอยหมดพอดีเออเออ ไม่ได้มองชาร์จไม่ได้มองชาร์จจอยหมดพอดีถ่ายรูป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  เดี๋ยวพี่ช่วยเอง
จะสาบ
อ้าว
พี่ช่วยเอง
ขอโทษบอกหมดต้นไม้วันหลังอ่ะ
<laughs> ไอ้แต่
ช้ามามา
โอเค
สามหนึ่งมันแป๊บเดียวสามหนึ่งมันแป๊บเดียว
พอดีก็เลยบอกมาทาง
โอ้โมเห
โต๊ะจะมา
อ่าย้อนไพ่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 
ย้อนรอยย้อนรอยย้อนรอย ตรงนู้น
ผมว่า
อ่า
ตรงนู้นไม่ไม่มีกล้องเว้ย
เสียงมันตึ๊กตึ๊กตักตักอ๋อเสียง
ต้องเข้าอะไรเนี้ยพี่มีไฟวิวอยู่
มาหลอกเรา
เขาเดินย้อน
น่าจะหลบได้ช็อตหนึ่ง
ทำไมไม่ฟังอ่ะ
แต่พี่ น้องมีอยู่ไอ้น้องมีไอ้นี่
เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นไอ้น้องไปไปเลย เอ้า
เอ้า
ไหนบอกมีนก
นก
นก
ไหนบอกมีนก
นก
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 คือวิ่ง
<laughs> นกอะไรวะ
นกจริงๆนกเลย
นกอะไรวะ อิงไปอิงไปอิงไป
ได้คร
นกเลัย
บ
นกอะไร
เราภาษาครับ ย้อนไพ่
ไปเลยทันอยู่เดี๋ยวปั่นเองเครื่องนี้
อยู่ไหนอะมาหาพี่ดิ
อืม
อ๋อแปลว่ามันมาตีจ่อยเราตรงนี้แน่เลย
ไม่บอกหรอก
บอก
เพราะว่าเราเอาจ่อยปล่อยไว้นี่แล้วมันก็ตีจ่อยเราแล้วมันก็เลยตามเราไปที่หัวเรืออ๋อเข้าใจแล้ว
หายครับ
ทันไหมนะ
อยู่ในโลกภาพถ่ายตีพี่เบิร์ด
ไว้ไว้จริง
อ่าตรงพี่ไม่มีตรงพี่ไม่มี
ฮะ มัน
ไว้ไว้
โอเคสวย
มาแล้วฉันมาแล้ว
อ่าหลุมอยู่หัวเรือค่ะ
มีนกนะมีนกนะ วินนกวินนก
เราบิงมาแล้วด้วยนะเนี่ย
ชิปหายกูเล่นไม้กี่ไปแล้วกี่กระโดด
จริง
เครื่องนี้ห้าสิบ
เอ้า
โอ้เรียบร้
โอ้โห
อย นกเป็นหมันนะเปล่า
กดไฟวิวเร็วไป นกเป็นหมันกดไม่ติดเลยอ้อ
<laughs> เรียบร้อย แตกหนึ่ง สามคนกับสามเครื่องบันเทิงแน่นอน
เครื่องเก่าคุณอิงอยู่ไหนอะ
บนเรือ
บนฮะ
ไม่ใช่เอ่อตรงนู้นอะตรงนู้นตรงนู้นอะ
ตรงนู้นคือตรงไหนวะ โอเคเครื่องพี่จะเสร็จอีกหนึ่งเครื่องนะ
หลุมหัวเรือครับ
ตรงนู้นคือตรงไหน เฮ้ย คิวเลยรอระวังนะตรงนั้นอะ หลุมหัวเรือเสร็จอีกหนึ่งเครื่อง โอเคเครื่องท้าย
เออ
ใช่ไหม น่า
ทำไมผม
อ่า
รัก
เห็นพี่อิงหายตัววะ
มีเครื่องหัวเรือโอ้ถ่ายรูป
เออถ่ายรูป
เดี๋ยวพี่รื้อกล่องแป๊บ ไอเทมหมดไอจอยหมด จริงไอจอยมันน่าจะมีเอฟเฟกต์เลยน
เอ่อ
อยู่ตรงเรือ
ะ
ลงเรือ
ค่ะ
ลงเรือระวังนะหัวเรือไม่ safe นะตรงนั้นนะ อยู่กับสองคนด้วยระวังเด้อ มันตีในโลกภาพถ่ายอะนะ
เฮ้ยคุณนิ้งเราโดนคู่อะ
ออกก่อนก็ได้นะฉีกออกก่อนก็ได้นะ
เอาไงจุดเหรอ
เย้
จุดจุดเลยได้ไหมเครื่องมันเตรียมอะ
ได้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 จุดเลยจุดเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันหมด โอเคโอเค
ไปเราไปกันเถอะ
หากล่องแป๊บ
ไปหาที่ล้มดีๆพี่
ไปหาที่หลบดีๆด้วย แต่อีกลุกได้นี่
แต่หนูลุกบ่
ใช่
ได้แต่
ได้
คุณนิ้งลุกไหม
ว่าแค่บอกว่าให้ไปหาที่ล้มดีๆหน่อย
โอเค
พี่อิง
ได้อะไร
ไร
พี่อิงกลับกลับ
เอ่ย
ข้าวโพด
กลับกลับ
โอ้ยจอยเอ้ยเอาจอยดีกว่า
ไรข้าวโพดกลับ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 
กลับไปล้มมุมหัวเรือเลย
บักจอยเดี๋ยวผมไปไล่ข้าวโพดครับ
อุ้ย
อุ้ยอะไร
เตรียมไฮเดอร์
อุ้ยอะไร โอ้เทเล แปลว่ามันไป
เออแถวนี้แหละ
ท้ายเรือหรือเปล่า
สวย
โอ้แม่งเจ็บว่ะ ผมเจ็บผมเจ็บ
หลุมอยู่กับพี่อิงนะคะ
มันจะย้อนรอยเท้าหรือเปล่า กี้อยู่ไหนอะตอนเนี้ย
อ่ะผมตายแล้ว
กี่ตายแล้วค่ะ
ฮะ อ๋ออ๋อนิ้งนิ้งนิ้ง
พี่พี่
บริสแนงอยู่ไหน
ไปล้มที่เป็นข้าวโพดพี่
โอเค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 
พี่เบิร์ด
โทษทีตาลาย มันก็มีกันบ้างมาโทอีกาเกาะหัวแล้ว
เลยนิดหน่อยเลยนิดหน่อย อย่าล้ออย่าล้อกันเราไม่ทะเลาะกันนะ
เออ อย่าบูบี้ได้ไหม เปิดเท่าไหร่โอเคห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ามาแล้วนะนิ้งเดี๋ยวพี่รอให้แต่ว่านิ้งระวังไว้หน่อย เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอบ้านเล็กเดี๋ยวรอบ้านเล็กได้อยู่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 
หนูมีนาฬิกาอันหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค พี่อยู่บ้านเล็กนะอิงลุกเองเลยได้ปะ ตอนเนี้ย มันอยู่ใกล้พี่
ได้พี่เบิร์ดหนู
มีบิงบอกวะ
มีครับเอ้ยไม่ไม่เทเลเทเลเทเล
เปลี่ยนเป็นเทเลไปแล้วพี่
อ๋อโอเค
เอาใช้เทแล้ว
เทเลเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
โอเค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 
พี่เบิร์ดหลุมอยู่กับหนูพี่
ย้อนให้ค่ะย้อน
โอ้มันย้อนวะ
เบิร์ด
ประตู
ไม่พี่ออกไม่ได้พี่อยู่บ้านเล็กไง
เปิดพี่
โอเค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 
พี่อยู่ไหน
อยู่บ้านเล็กครับอยู่บ้านเล็กออกไม่ได้ออกไม่ได้
โอ้กระตุกกระตุก
ตามันแดงพี่มีแค่ไฟวิวอันเดียว
วนบ้านเล็กอยู่ครับ
เอ้ยคุณนิ้งช่วยได้ช่วยได้เปล่าวะ
ย้อนย้อนย้อนพี่ย้อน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 
โอ้ยไปย้อนไม่ทันดิโอ้ยรู้นะว่าย้อนแต่ว่ามันไม่ทันแล้วจะกดไฟวิวคือกดไม่ทัน
เอ้ยคุณนิ้งมีไทยนี่ช่วยได้
นิ้งช่วยได้ไหมมีใช้นี่
มั้ง
มีมี
อ๋อพี่นิ้งเออพี่นิ้งเจ็บ
โอเออ
โอเค
ไหม
เฮ้ยแต่เขาไม่เอาเบ็ดเมนนะ ถ้าเอาเบ็ดเมนนี่งานเข้าเลย
นาฬิกา
นาฬิกาหนึ่งมีไทยด้วย
ใช่ ใช่ระวังนะระวัง
ท้ายก็ต้องใช้นาฬิกาอยู่ดีหรือเปล่า
ดิ้งระวังครับ ระวัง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  ใกล้นิ่งนะใกล้นิ่งนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเคสวยนิ้งสวย สวยนิ้งสวย มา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 ได้แล้วมาได้แล้วมาได้แล้ว
ใช่ใช่ มีไทยมีไทยยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้
ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้
รูดเลย โอเคสวยคร
ออกเลยัออกเลย
วิ่ง
บวิ่ง
ออกเลย
ครับวิ่งวิ่งวิ่ง
ครับ กำลังวิ่งกำลังวิ่งอิงออกได้ไหมอิงออกได้ปะ
โอเคดักครับ
หัวเทว่ะ
หนูวิ่งอยู่พี่เบิร์ดหนูวิ่งอยู่
วิ่งวนหน้าหลุม
วิ่งอยู่ตรงไหน โอ้โห แล้วผมจะออกได้ไหมเนี่ย
ขอบคุณที่ตีส่ง
ผมจะโดนผมมีไฟวิวเอ้ยโดนสามสอง
แต่เขาไม่ตีพี่เบิร์ดอะดิ
จ้า
หนึ่งประตู
พี่เบิร์ดเรามาดิ
รอดมาดิ <laughs>
เย้